สวัสดีครับพี่น้อง มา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  นี่ตำเครื่อง แกงไอ้ แกงหน่อไม้ครับพี่น้องมามามาดูแกงหน่อไม้ของช่างเต้ยเด้อ นู่นเห็นบ่ตาแซ่บบ่ด้วย ต้มนี่น้ำยานางด้วยนี่ โอ้โหแน่นอนจริงๆละ น้ำยานาง เดือดตลาดตลาดเลยเห็นบ่ เดือดตลาดตลาดเลยเด้อ วิดีโออันนี้อาจจะถ่ายบ่จบนะครับ เพราะว่า วิดีโอมันจะยาว ตัดต่อบ่เป็น นะครับ นี่ ตำเครื่องเห็นบ่ ใส่เข้าไปบุ้มเลย ใส่แม่งเข้าไปแซ่บปะหยัง ใส่แม่งเข้าไป เมื่อวานนี่ รีวิว แกงไตปลาของเจดา ก็สุดอร่อยเหมือนกันนี่บอกนี่ กินของเท่าเกือบบดล่ะ โคตรอร่อยเลย อันนี้มา ทำคลิปแกงหน่อไม้อีก นี่ดูใส่เครื่องลงไปเห็นปะนี่โอ้ยนี่ดู น้ำยานางเขียวอือเลยยานางนี่เอามาทางสวนแล้วมั้ง แม่ฝากมาให้นะหน่อไม้ นี่หน่อไม้เห็นปะ ใส่แม่งเข้าไปเลย ใส่ไปหน่อไม้ น้ำมันร้อนแล้วใส่เข้าไป ไปใส่ไป ดู โอ้ย น่าอร่อยปะ เด้อเดี๋ยวน้ำเดือดดีๆใส่น้ำปลาร้า นะครับท่านผู้ชม ใส่ไป อะไรจะเดือดแล้วเนี่ยแก๊สทำไมมันช้าเนี่ยฮะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดือดบอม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 ก็ใส่ไปเลยนี่ นี่อะอะไรนี่ชะอม นี่ถ้ามันเดือดบอมบอมนี่ผักอีตูเหี่ยวแล้วก็บ่เป็นหยังดอก นี่ ผัก หูหยังนี่เขาเรียกผักหูหยังผักหูหนู เอาแต่หูมาตัวไม่ต้องเอานี่ปลาแดกไปซื้อตลาดนั่นมารู้แซ่บบ่บุนี่ เดี๋ยวจะมาขายปลาแดกปลาล่ามันค่อยดูว่าปลาล่าของผมนี่อร่อยสุดยอดนะแต่อันนี้ลองดูว่าจะอร่อยเปล่า โอ้โหกลิ่นมันกับ ก็ลองดูก่อนครับ น้ำบ่เดือดสักทีเลยเดี๋ยวใจเย็นนะผู้ชมนะท่านผู้ชม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย ผมเตรียมเครื่องเตรียมอะไรหมดแล้วล่ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับ มาดูใกล้ๆนี่เฮ้ยมันหนูมันวิ่งมาละมั้งมันคือมันบ่เดือดสักทีวะ ใกล้ละใกล้ละ โอ้ มันเดือดช้าเลยวะ ดูยานางเขียวอือเลยผู้ชมดูดิ ในระหว่างรอน้ำเดือดดู นี่ครับ นี่
ไม่ต้องลำปากเลย
ดูเถอะ ดู สุดยอดเลย เอาละจะเริ่มเดือดแล้วล่ะ นะ ไปดีกว่า สุดยอด เดี๋ยว ใส่อะไรเนาะบาดนี้เนาะใส่หัวกระเทียมหูหนูก่อนนะ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป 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 เฮ้ย แซ่บปัญญังแล้วบาดนี้ มันบ่เดือดก็ใส่บ่รด เอ๊แก๊สนี่มันตายไปแล้ววะ
มันตัน
มันเร่งไฟบ่ได้แก๊สนี่
มันตันแล้ว
ปลาแดกเดี๋ยวใส่กระปุกนี่ครับ นี่เขาเอิ่นปลาแดกมันเฮ้าเด้อปลาแดกปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อปลาแดก ใส่เข้าไปรวด ใส่เป็นตอนก็ใส่ไปรวด ใส่น้ำมันพร้อม ดู ใส่ไปรวด ใส่ไปรวดแห้งใส่แห้งแซ่บ
เค็มไหม
ใส่อีกจังหน่อย สุดยอดของสุดยอดมาเด้อ โอ้ย โอ้หอมหวนๆเลยเว้ย หอม หอมคักว่ะ หอมไหลเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อดูเด้อน่ากินบ่ พี่น้อง ดู เดือดตะลั่นตะลั่นตะลั่นน้ำดำปีเลยน้ำนาง หูหนูพอเดี๋ยวพักเละ เฮ้ยเบื่อเตาแก๊สมันช้าอย่างวันนี้เตาแก๊ส
ต้องแกะมาล้าง ต้องแกะมาล้าง
อ๋อใส่ไปนี่ใส่ไป นี่ใส่ไปผักโสม ดู เฮ้ย เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงแล้วไปเนี่ยใส่เข้าไป ผงชูรส น้ำตาล ใส่ไป ใส่อีก โอ้ยน้ำแม่น้ำยานางกันแม่ยานางกัน ก็หวานแล้วขนอ ใส่ไปโอ้ย บ่แซ่บจะอยู่ได้หรือพี่น้อง ดูดิ เอาเลยเด้อว่ะเดี๋ยว รอมันเดือดเด้อ ดูเอา เครื่องมัน เดี๋ยวน้ำปลาก่อน นี่น้ำปลาท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวตักออกมาใส่ชิมดูสักถ้วยกัน ดูเถอะโอ้ยหอมหอมผักโสม เอามา เขียวอือเลยผักโสม นี่ผักอีตู ผักอีตูมันดำแล้วแต่ว่าบอกว่าใส่ไปเลย สุดยอดของสุดยอดอ่ะดูหน้ามันอุ้ยคักว่ะ บ่ลอยนี่ให้ทีบหน้าเลยแบบนี้ เดี๋ยวตักชิมสักถ้วยดิ บ่อร่อยทีมนาเลยนี่บ่ชิมด้วยท่านผู้ชม น้ำเริ่มเดือดแล้วบ่ได้ชิมด้วยนี่ ไอ้บ่ได้ชิมจะคำตักมากินรสชิมให้ท่านผู้ชมเห็น ดูน้ำมันดอกโอ้ยดูดอกเขียวดอก ไม่อยากตักเยอะมันร้อนมันร้อนนะ เดี๋ยวชิมให้ดู ดูก่อน เอาช้อนปลาร้านี่แหละเดี๋ยวล่างก่อนล่างนะนี่ สุดยอดของสุดยอดอ่ะ ดูมันเดือดตะล่านตะล่านเลยเนี่ย โอ้ยมันจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
ปากพอง
ปากพองแน่เลยไอ้คนถ่ายกับปากพองมาพูดดังๆก็พูดปากพองน่ะ ปากพองน่ะกับหัวเราะอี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 บ่กล้าพูดดังปากพอง โอ้ยเดี๋ยวมือสั่น สุดยอดของสุดยอดพี่น้องเลย อยากจะชิมคำใหญ่ๆให้ดูครับ แต่ว่าชิมบ่ได้มันร้อน น้ำลายโคนลิ้นออกเลยอ่ะมันอร่อยเกินอ่ะ อร่อยจนแบบน้ำลายโคนลิ้นออกเลยอ่ะว่ามันโคตรอร่อยอ่ะท่านผู้ชม ผมไม่อยากจะพูดเลย น้ำลายโคนลิ้นอ่ะน้ำลายแตกออกเลยอ่ะมันแซ่บ แต่ผมกินคำใหญ่ไม่ได้ครับแบบ ถ้าว่ามันบ่ร้อนมันจะกินคำขนาดนี้มดเดี๋ยวให้ดู ร้อน บอกคนไทยมันบอกมันห่วงปากผมมันบอกปากปองอ่ะ เดี๋ยว อร่อยครับ อร่อยเกินคำบรรยายว่าอร่อยอ่ะมือไปโดนกล้องแล้วเนี่ย ก็มองไปเห็นหน้าหล่อๆผมเนี่ย พี่น้องเอ้ย ได้ชักถ้วยเด้อ กับแกมกันได้เด้อครับ ไอ้นี่เราก็ได้มาแบบสดๆเรามาซับมาต้มสองน้ำครับไอ้ หน่อไม้เนี่ย ของทุกอย่างมันสดอ่ะ น้ำลายโคนดินแตกแล้วยิ่งกินยิ่งแตก แบบเนี่ย เกิดมาไม่เคยกินอะไรแซ่บขนาดนี้ แซ่บแบบสุดแซ่บครับ พอกันเด้อ ไว้กันเจอกัน วิดีโอหน้าดูคลิปหน้าดูมันเดือดดูเดือดเอามือมาดูนี่ก่อนก่อนลาก่อนจากกันไป ดู ดู อันนี้มันเข้าเนื้อเลยเนี่ยยิ่งอร่อยเมื่อกี้นี่ยังบ่ค่อยนั่นเท่าไรดู ดูเห็นบ่ครับ ดูมันเดือด เนี่ย ไอ้ความร้อนพวกเนี้ยมันเดือดป๊อกป๊อกป๊อกมันตีน้ำนัวเข้ากันเลยครับ โอเคท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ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 โอ้ยแซ่บ